ยุครุ่งเรืองของเขมรโบราณเริ่มต้นในสมัยพระเจ้าชัยวันที่ 2 พุทธศักราช 1345-95 ถึงสมัยพระเจ้าชัยวันที่ 7 พุทธศักราช 1724-62 รวม 417 ปีโดยยุคที่รุ่งเรืองที่สุดคือสมัยพระเจ้าสุริยวันที่ 2 พุทธศักราช 1656-93 ถึงสมัยพระเจ้าชัยวันที่ 7 แต่อาณาจักรแห่งนี้ก็หนีไม่พ้นเหตุล่มสลาย ความยิ่งใหญ่ของเขมรโบราณมีหลักฐานที่ยืนยันหลายรายการเช่นการสร้างนครวัด นครธม บาราย อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ อโรคยศาลาและอื่นๆ ที่แสดงถึงความสามารถทางภูมิปัญญาและความมั่งคั่งของเขมรโบราณแต่แล้วเมืองเขมรโบราณก็มีเหตุล่มสลายด้วยปัจจัยต่างๆ ดังนี้ 1. การก่อสร้างขนาดใหญ่จำนวนมาก สมัยรุ่งเรืองของเขมรโบราณเกิดการก่อสร้างใหญ่จำนวนมากมีปราสาทหิน ขนาดใหญ่และสำคัญ 28 แห่งสร้างขึ้นถวายแด่เทพที่กษัตริย์และชนชั้นสูงเขมรยุคนั้นนับถือยังไม่รวมสิ่งก่อสร้างขนาดเล็กเช่นอโรคยศาลา 102 แห่ง และที่พักริมทางอีก 121 แห่ง ทั้งหมดนี้ใช้วัสดุก่อสร้าง แรงงานและอื่นๆมหาศาลขนาดนั้นคงไม่ต้องจ่ายค่าแรงแต่แรงงานไพร่ซึ่งเป็นชาวนายิ่งสร้างปราสาทหินมากเท่าไรแรงงานที่จะไปทำการเพาะปลูกพืชอาหารก็ลดลงเท่านั้นหลังก่อสร้างก็ยังต้องมีการดูแลซึ่งศิลาจารึกที่ปราสาทพรหมของพระเจ้าชัยวันที่ 7 บันทึกการใช้แรงงานเพื่อดูแลปราสาทตาพรหมปราสาททรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ 48 เมตรระบุว่ามีคน 79,344 คนหมุนเวียนกันมาดูแลปราสาทนี้มีพระเถระ 18 รูปและขุนนาง 2,740 คนดูแลคนและพิธีกรรมสำหรับปราสาทนี้ 2. สงครามกับเพื่อนบ้าน เขมรโบราณเป็นดินแดนที่อยู่ตรงกลางด้านตะวันออกขนาบด้วยอาณาจักรจามปาและเวียดนาม ด้านตะวันตกเดิมถูกขนาบด้วยอาณาจักรทวารวดีต่อมาก็เป็นอาณาจักรหริภุญชัยของมอญและต่อมาก็คืออาณาจักรสุโขย และอาณาจักรอยุธยา ความใกล้ชิดของดินแดนกับความแตกต่างของชาติพันธุ์ ทำให้เขมรกระทบกระทั่งกับเพื่อนบ้าน จนกลายเป็นสงครามได้เฉพาะสงครามเขมรสมัยโบราณกับเพื่อนบ้านทางตะวันออกช่วงพุทธศักราช 1487 ถึง 1746 มีสงคราม 8 ครั้งรบกับเวียดนาม 1 ครั้ง รบกับจาม 6 ครั้งและรบกับจามและเวียดนาม 1 ครั้ง โดยสงครามเขมรกับจามเป็นสงครามที่สำคัญ เพราะทำให้ทั้งสองฝ่าย ต้องบาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก ทั้งจากอาวุธและจากไข้ป่าอันเป็นเหตุล่มสลายของอาณาจักร 3. ขาดการทนุบำรุงระบบชลประทาน มีการสร้างบารายและมีระบบส่งน้ำจากเทือกเขาพันมกุล แม่น้ำเสียมเรียบและสาขาต่างๆมาเก็บไว้จากนั้น ก็มีประตูระบายเข้าไปเลี้ยงพื้นที่นาทำให้การผลิตข้าวของเขมรมีเสถียรภาพดีมาก แต่สงครามทำให้ระบบชลประทานขาดการดูแลคลองส่งน้ำ จากบารายสู่พื้นที่นารวมทั้งฝายทดน้ำตื้นเขิน ส่งผลให้ประสิทธิภาพระบบชลประทานลดลงเกิดน้ำขังเกิดแหล่งเพาะยุงนำมา ซึ่งไข้มาลาเรียการขาดแคลนน้ำนำไปสู่อหิวาตกโรคระบาดทำให้ประชากรลดลงไปอีกอย่างเป็นกระบวนการวัฏจักร 4. ปรากฏการณ์เอลนีโญ ในช่วงพุทธศักราช 1904-35 และ 1959-83 เกิดฝนแล้งถึง 56 ปีการทำนาไม่ได้ผลคนจำนวนมากอพยพหนีการอดตายไปอยู่ที่อื่น ยิ่งทำให้เขมรขาดทั้งกำลังการผลิตอาหารและขาดกำลังทหาร ข้อมูลนี้มาจากนักวิทยาศาสตร์ที่ใช้วิธีนับวงปีของต้นไม้อายุ 900 ปีในพื้นที่ตอนเหนือของนครธม ที่เคยมีชีวิตอยู่ในขณะอาณาจักรเขมรกำลังรุ่งเรืองมาจนล่มสลายรายงานนี้ได้ย้ำให้เห็นถึงความล้มเหลวของระบบชลประทานประกอบกับการเปลี่ยนทางเดินของแม่น้ำเสียมเรียบที่ปกติไหลลงบารายตะวันตกได้เปลี่ยนทางเดินไปที่อื่นทำให้น้ำในบารายเหลือน้อยเต็มที 5. การสร้างและย้ายเมืองหลวงบ่อยเกินไป เวลา 417 ปีของเขมรโบราณยุครุ่งเรืองมีเมืองหลวงถึง 8 เมืองได้แก่ 1. อินทราปุระสมัย พระเจ้าชัยวันที่ 22 มหินทราปุระสมัย พระเจ้าชัยวันที่ 23 หาริลยาสมัย พระเจ้าชัยวันที่ 24 ยโสธรปุระสมัย พระเจ้าโสวโรมันที่ 15 กอกแก่พระเจ้าชัยวันที่ 46 บึงมาลาสมัย พระเจ้าสุริยวันที่ 27 นครวัดสมัยพระเจ้าสุริยวันที่ 28 นครธมสมัย พระเจ้าชัยวันที่ 7 การสร้างเมืองหลวงทั้งหมดนั้น ใช้ทรัพยากรมหาศาลเมื่อสร้างเสร็จ ก็ต้องย้ายเชื้อพระวงศ์ขุนนางข้าราชการตลอดจนทหารมาอยู่เมืองใหม่คนที่น่า จะเดือดร้อนที่สุดน่าจะเป็นชาวนาที่ถูกเกณฑ์ไปตั้งรกรากในเมืองใหม่ ต้องทิ้งที่นาของตนไปบุกเบิกป่าให้เป็นนา 6. ศาสนา เดิมชาวเขมรนับถือผีต่อมาเมื่อผู้นำเขมรหันไปนับถือศาสนาฮินดูเริ่มมีการสร้างปราสาทหิน เป็นที่ประทับของเทพเจ้าเพื่อให้พระเจ้าพอใจ จึงต้องมีเครื่องเซ่นสังเวยไปบูชาแม้พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ได้หันมานับถือพุทธนิกายมหายานแต่กษัตริย์ที่สืบต่อจากพระองค์ก็กลับไปนับถือฮินดู ขณะที่ชาวเขมรเริ่มนับถือศาสนาพุทธลัทธิเถรวาทที่เน้นการไปสู่ภาวะนิพพานได้รับความนิยมจากชาวบ้านเขมรอย่างรวดเร็ว เพราะไม่ต้องสร้างปราสาทมีเพียงกุฏิไม้ง่ายๆไม่ต้องเซ่นสังเวยบูชาทุกวันจึงมีเวลาทำมาหากินและอยู่กับครอบครัว เกิดความขัดแย้งระหว่างชนชั้นปกครองชาวบ้านประกอบกับความอดอยากล้มตาย จากปัญหาภัยแล้งทำให้สังคมเขมรปั่นป่วน และประชากรส่วนหนึ่งอพยพไปอยู่ที่อื่น สุดท้ายความรุ่งโรจน์ของเขมรโบราณก็เป็นปัจจัยหลายข้อของเหตุล่มสลายของตัวมันเองปิดฉากของความรุ่งเรืองของอาณาจักรเขมรโบราณ